สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่หน่งก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาสถานที่นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นที่พักของผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ มีประวัติที่ยาวนานมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมามาพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ว่าในประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะ เขาดูแลประชาชนของเขาตั้งแต่ลมหายใจแรกของการแรกเกิดจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายนะคะ ลาจากกันนะคะ ดูแลอย่างอย่างดีทุกทุกรายละเอียดของการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นเด็กหนุ่มสาว เป็นผู้สูงวัยนะคะมีงานทำหรือไม่มีงานทำ มีบุตรหรือไม่มีบุตรนะคะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันด้วยความราบรื่นหรือว่าหย่าร้างนะคะ ดูแลเด็กๆเรื่องการศึกษาเล่าเรียนพี่หน่งพูดไปแล้วนะคะ เมื่อคลิปวันนี้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งเรื่องการศึกษาเรื่องเอ่อประชากรเขาตกงานนะคะ หรือว่ามีเด็กเล็กนะคะ ดูแลสิทธิของแม่และเด็กนะคะ หากมีการหย่าร้างลูกอยู่ในระหว่างวัยเยาว์ที่ต้องศึกษาเล่าเรียนนะคะ จนกระทั่งเป็นผู้สูงวัยนะคะ จนกระทั่งเป็นสวที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ หรือเป็นผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ ที่อยู่ในขั้นสุดท้ายของชีวิตนะคะ ซึ่งบ้านเราเรียกว่าผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ ที่นี้นะคะก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ซึ่งพี่โหน่งเนี่ยเดินออกกำลังกายแล้วผ่านบ่อยครั้งมากนะคะ ก็อยากจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ สถานที่แห่งนี้มีประวัติประวัติยาวนานนะคะสถานที่แห่งนี้ชื่อที่พักผู้ป่วยแห่งนี้ชื่อ Princess Alice นะคะ Hospice นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ และผู้ป่วยที่อยู่ที่นี่นะคะ รวมทั้งญาติพี่น้องด้วยนะคะ ที่จะต้องได้รับกำลังใจนะคะ จากด้านหลังพี่โหน่งนี้นะคะ คือ Princess Alice Hospice นะคะ สถานที่แห่งนี้เนี่ยก็สำหรับผู้ป่วยและสุดท้ายที่มีแพทย์พยาบาลดูแลนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ จนวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะ ประวัติของสถานที่แห่งนี้นะคะตั้งตามพระนามของ Princess Alice นะคะ ซึ่งเป็นพระมาตุฉาของสมเด็จนะคะ Prince Philip นะคะ เจ้าชายฟิลิปนะคะ ซึ่งเพิ่งสิ้นพระชนม์ไปเมื่อไม่นานนี้นะคะ และเป็นพระมารดานะคะ เป็น พระมารดาของท่านนะคะ Princess Alice ก็คือ Princess Princess แล้วก็มีมีเป็นหลานด้วยนะคะของ Queen Victoria นะคะ พระมารดาก็เป็น Princess Victoria นะคะ ส่วน พระบิดานะคะ ก็เป็นเจ้าชายนะคะ Prince Prince Louis นะคะ แห่งบอลติมอร์นะคะ ซึ่งก็เป็น หนึ่งใน ญาติที่เกี่ยวดองกันกับพระราชวงศ์ที่อยู่ในอังกฤษนะคะ สถานที่แห่งนี้ตั้งตามพระนามของ Princess Alice นะคะ ซึ่งลูกสาวนะคะได้ ได้รับอนุญาตให้ใช้ชื่อของท่านมาตั้งเป็นที่พำนักดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ ลูกสาวของท่านก็มี มีฐานันดรเช่นกันนะคะ ใช้ชื่อว่า Lady May นะคะ Battles of Smiths นะคะ ท่านก็ได้สร้างสถานที่แห่งนี้ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะคะ หลังจากพระมารดาได้สิ้นพระชนเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ก็คือ Princess Alice นะคะ สิ้นพระชน ก็เป็นเจตจำนงของ พระมารดานะคะ ที่ต้องการจะช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ ที่อยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิตนะคะ พี่โหน่งก็ ชื่นชมนะคะใน ในความมีพระเมตตากรุณากับประชาชนของพระองค์ท่านนะคะ แล้วก็ดูแลจนกระทั่งระยะสุดท้ายของชีวิตนะคะ พี่โหน่งก็ ปลาบปลื้มใจนะคะ เพราะว่าเราได้มาอยู่ใน พระโพธิสมภารนะคะ ในร่มเงานะคะ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะคะ รวมทั้งที่ประเทศไทยนะคะ เราถือว่าพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ทั่วโลกก็เป็นพระญาติกันนะคะ เราได้มาอยู่ใต้ พระบารมีของพระองค์ท่าน เราก็ถือว่าเรามีมีบุญแล้วนะคะ ทั้งที่เราเคยได้รับ พระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงของเราทุกๆทุกๆรัชกาลนะคะ ที่ดูแลประชาชนคนไทยเป็นอย่างดีนะคะ พี่หน่งได้มาอยู่ที่ ประเทศอังกฤษนี้นะคะ ก็ยังจะได้พระมหากรุณาธิคุณนะคะ จาก จากพระราชินีนะคะ แล้วก็พระวงศ์วงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะคะ ที่ดูแลไม่ใช่ว่าดูแลแต่ประชากรของท่านนะคะ ดูแลพวกเราด้วยนะคะ ที่ได้มาพึ่งใบบุญของท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่โหน่งก็ หวังใจเป็นอย่างยิ่งแล้วคิดว่าต่อไปพี่หน่งก็จะมีโอกาสดีๆนะคะ จะมีข่าวดีมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าพี่หน่งก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการให้กำลังใจและดูแลผู้ป่วยในระยะสุดท้าย ซึ่งก็เป็นความตั้งใจของพี่หน่งที่มาอยู่ในประเทศอังกฤษนี้ด้วยนะคะ รวมทั้งได้ศึกษาวิชานะคะ แล้วก็ได้เรียนต่อนะคะ อย่างที่ตั้งใจเพื่อที่จะดูแลสวนะคะ ที่สูญเสียคนรักนะคะ ญาติหรือว่าผู้นำของครอบครัวนะคะ มาให้กำลังใจแล้วก็ดูแลเยียวยาทางสภาพจิตใจของเขานะคะ แล้วพี่โหน่งก็ได้ยื่นใบสมัครไปแล้วนะคะ ก็คงจะไม่ได้ติดขัดใดๆนะคะ เนื่องจากเรามีวิชั่นมีความตั้งใจนะคะ เพื่อที่จะมาช่วยเหลือจริงๆนะคะ ไม่ได้มองว่าเป็นการ เป็นการทำเพื่อธุรกิจใดๆนะคะ เป็นสิ่งที่ที่พี่โหน่งตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ที่มาอยู่ที่ประเทศนี้นะคะ ที่ตัดสินใจมาอยู่ในประเทศนี้ ก็หวังว่าต่อไปนะคะ พี่โหน่งก็จะอัปเดตนะคะ เรื่องราวต่างๆนะคะ เกี่ยวกับสวนะคะ ที่อยู่ในอังกฤษมากขึ้นนะคะ พี่โหน่งต้องดูแลหรือว่าต้องมีส่วนเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าไปพูดคุยให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่สูญเสียญาติพี่น้องแล้วก็คนรักนะคะ พี่โหน่งก็เชื่อว่าโอกาสดีๆเหล่านี้นะคะ ก็เป็นโอกาสในประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็หวังว่าเมื่อเรานะคะยังมีกำลัง แล้วสามารถที่จะดึงศักยภาพของเราออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่ากับคนในชาติของเราหรือคนต่างชาติก็แล้วแต่นะคะ เราถือว่าเป็นมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันนะคะ ร่วมโลกเราเนี่ยเราช่วยเหลือได้หมด ไม่ใช่ว่าจะเป็นชาติภาษาใด หรือว่าไม่ได้ว่าจะเป็นแค่คนไทยเท่านั้นนะคะ คนไทยมีศักยภาพมากมายนะคะ แล้วก็ พี่โหน่งอยากจะดึงศักยภาพที่ ที่คิดว่าเรา เรามีนะคะ พอมีแบ่งปันช่วยเหลือคน ร่วมชาติอื่นๆนะคะ ก็ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆในเพจนะคะ แล้วก็จะ อัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่วิวนะคะที่เข้ามาวิว พี่โหน่งก็อาจจะเป็น แนวนี้นะคะ เป็นแนวทำเพื่อ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ไม่ได้เป็นแนวทำประโยชน์ส่วนตนนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อาจจะคนที่มาชมก็ ขอให้เข้าใจด้วยนะคะว่าพี่โหน่ง ไม่ได้ทำเพราะว่า <laughs> ต้องการชื่อเสียงหรืออะไรนะคะ แต่ทำเพื่อที่อยากจะแชร์นะคะเอ่อ vision ให้เรานึกถึงคนอื่นก่อนที่เราจะนึกถึงประโยชน์ส่วนตนนะคะ ถ้าโลกเรานะคะน่าอยู่แล้วช่วยเหลือคนอื่นได้ทำไมเราจะไม่ทำคะ ทำไมเราจะต้องนึกถึงแต่ตัวตนของเราแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ก็ถ้าเราพอมีนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนจนกระทั่ง ไม่มีรับประทานนะคะ ก็แบ่งปันกันบ้างนะคะ ให้กับคนทั่วโลกไม่ใช่ว่าเงินทองอย่างเดียวนะคะ จิตใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ จิตวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญนะคะ สภาพความรู้สึกจิตใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่มันมีค่ามากกว่าเงินทองนะคะ วันนี้พี่หน่งไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ viewer นะคะ ติดตามกันต่อไปนะคะ เพจพี่หน่งนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย